น้องงัวพี่น้อง เบิ่งดิ อายตวดๆ เลยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งดู <laughs> ป๊าดโธ่ น้องหนึ่ง น้องหนึ่งพี่น้อง โอ้ย มาถึงจังหวะพอดี มาเล่นอยู่บ้านพี่น้อง เลยได้น้องงัวมา เขาเจ้างัวคลอด งัวออกลูกพี่น้อง ยายหลอน
ฮะ
มาเบิ่งดูอีหยังนี่ เอาหม้อมา หม้อมา
ว้าย
นี่ เบิ่งดูดิ มา มา โอ้ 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 เอาดิเลย โอ้ย เบิ่งดูเลย พี่ เบิ่งดู เบิ่งดู คุณอา อุ้ย
ว้าย มันเป็นแต่น้องใหญ่แท้
เบิ่งพี่น้อง อุ้ย น้องงัว น้องงัว มาจังหวะพอดี งัวออกลูกพุ้นน่ะ ป๊าดโธ่
ไข่ใหญ่
มีไข่สายใหญ่เลยบาดนี้ โอ้ย พี่น้องเว้ย มาดวงนี้ดีเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปล้างเอาพี่น้อง ไปล้างเกลือแล้วก็เฮาก็ค่อยๆ ต้ม แต่ว่าเฮาล้างอย่าล้างโดน มันสิสีมันสิจืดๆ เนาะ
แม่น
เอา เดี๋ยวล้างเอาแม่ พี่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งน้องดู
ไปไป
ป๊าดโธ่ มา มา พี่ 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 มาพี่น้องมา มาแล้ว มาแล้วบัดนี้ ล้าง แต่ว่าเฮาเบิ่งทรงไปตาบ่มีขี้เหงื่อหลาย เดี๋ยวเฮาจะไปล้างออก ไปใส่หลาย เบิ่งขี้เหงื่อก่อน โอ้ย บ่มีขี้เหงื่อเด้พี่น้อง โอ้ ล้างออกหลายมันสิบ่แซ่บเด้นี่ โอ้ บ่มีขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ย บ่มีขี้เหงื่อครับ บ่มีขี้เหงื่อ โล่งเลย แบบนี้ ดีเลย ดีเลย แต่ว่าเฮาจะไปล้างหลาย น้ำมันสิเบิดอันนี้ อ้าว บัดนี้เฮาซ้ำนี่แหละ เฮาบ่มีขี้เหงื่อ มาไงมา ใส่เลย มาพี่น้องมาพี่ ต้มเลยเด้อ ต้มเลยเด้อ อู้ เต็มหม้อ <laughs> เต็มหม้อ เต็มหม้อ บ่ต้องใส่น้ำหลายพี่น้อง สูตรนี้ ต้มให้มันสุก ให้มันเปื่อยก่อน เดี๋ยวเฮามาแกง หรือสิจุก็ได้ โอเคพี่น้อง สุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ อีหยัง โอ้โห โอ้ย น้องหนึ่งพี่น้อง น้องหนึ่ง โอ้ เบิ่ง ต้มจุ ต้มจุ ใส่บักขามเด้อพี่น้อง โอ้ คักพอบัดนี้ โอ้ พุ้นน่ะ คักๆ เลยบัดนี้ เฮ้ย ฮ้อนๆ เลย อายจวดๆ เลยบัดนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่คู่สู่คนนะครับ มาพี่น้องมากินซอยจุ๊น้องงัวพี่น้อง เบิ่งดิ อายตวดๆ เลยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งดู <laughs> ป๊าดโธ่ น้องหนึ่ง น้องหนึ่งพี่น้อง โอ้ย มาถึงจังหวะพอดี มาเล่นอยู่บ้านพี่น้อง เลยได้น้องงัวมา เขาเจ้างัวคลอด งัวออกลูกพี่น้อง พี่ เตรียมผักขาดพี่น้อง ผักขาดตัวกินกับน้องงัว มันสิเข้าเลยเด้พี่น้องเด้อ ใส่เลย มา มานี่ โอ้ ฮ้อนเลยเด้พี่น้อง โอ้ย อายตวดๆ เลยพี่ จุก่อนพี่น้อง จุก่อน โอ้ เบิ่งแจ่วก่อน คักๆ เลย คักเลยบัดนี้ แซ่บของแท้เลย ผักขาดเด้พี่น้อง ผักขาดมันต้องใส่อ่อม แกงอ่อมเนาะ สิเข้าเลยเด้อ คันบ่ใส่ผักขาดมันสิขาดไป มันสิรู้สึกว่าขาดๆ อยู่ พี่ ตัดกินตัวน้อยมันพี่น้อง ซึบ โอ้ น้องก็ไข่สางามๆ งัวคลอดพอดีเลย งัวอ้ายอยู่บ้านพี่น้อง ห่างหายไปโดน ใส่ผักชีลงก่อน เดี๋ยวปาดกันพี่น้อง อุ๊ย พันใส่ผักชีบัดนี้ โอ้ย คักไปเลย มันจะมีอันหนึ่งขาวๆ บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นหยังเนาะ พี่น้อง โอ้ย คือบักไข่หลังนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยว โอ้ คือแน่นแล้ว มาแบบฮ้อนๆ เลยพี่น้อง เพราะท่านเน็ตซอยยังเลย ฮ้อนแฮง พุ้นนะ อายตัวๆ เลย ไข่ขาวๆ พี่น้อง เคยกินบ่นี่ จักเขาเอิ้นหยัง ผู้ใด บ้านหยังเอิ้น บ้านพี่น้องเอิ้นหยัง ลองคอมเมนต์มานะครับเด้อ มันเป็นไข่หลังขาวๆ ดอก แซ่บๆ มันยำได้อรรถรสเลย กรุบกรุบกรุบ เข้ากันแฮงกับผักกาด ขึ้นใส่กันขนาด น้องงัวกับน้องเมียยังแซ่บกันเนาะ <laughs> บ่มีน้องเมียว่าซั่น มีแต่น้องงัวพี่น้อง โอ้ คักเลยบัดนี้ โอ้ แต่ว่าน้องงัวเนี่ย บางหม่องเนี่ยคนขาย แต่ทางบ้านบ่ค่อยขายกันดอกพี่น้อง เพราะว่ามันหากินยากอะนะ ส่วนมากได้ก็มีแต่เอามาเฮ็ดกินกันเอง แต่คันภาคกลางเนี่ยเขาเจ้าบ่กิน ภาคกลางภาคใต้นะ เขาว่านะ เขาเห็นเขาว่า ผมเคยไปอยู่ภาคกลางแล้วเขาเอามาให้ดูดู <laughs> บ่จักของแซ่บเนาะ น้องงัวก็คือรกงัวแหละพี่น้องเอ้ย รกงัว นี่แหละแนวแซ่บบอกไว้เลย ของแซ่บอยู่นำผู้มัก แซ่บอีหลี ลืมยังวะ รู้สึกว่าลืมข้าวบ่ <laughs> ลืมข้าวเหนียวพี่น้อง โอ้ย เอา คักเลยบัดนี้ เบิ่งฮากพร้าว ฮากพร้าว ฮากกล้วยพี่น้อง มันเป็นเจียมัน กินได้บ่ขาดเนี่ย หื้นนี่ขนาด มันฮ้อน กินได้บ่หลายนะ มันฮ้อน มันมาเฮ็ดต้มมาใหม่ๆ นะครับ เจียมันนี่นำกรุบๆ เลย เฮาต้ม ก็ใส่รสดีเข้าไป ใส่เครื่องปรุงเข้าไป จะนัวเข้าไป ใส่เกลือ มะขาม อย่าลืม มะขามนำ มันจะความส้มจะตัดความคาว โอ้ เอาซะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปออมสู่ยายหลอนกินอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไปตัดมันฮ้อนตัวนี้ กินเร็วบ่ได้ เดี๋ยวค่อยกินไปเรื่อยอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปแกงนำ เอาก็ขอบคุณพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ผู้ใดเบิ่งก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ย เพื่อเป็นกำลังใจกัน ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชม ได้น้องงัวมาพอดีพี่น้อง ดวงดีแฮงมื้อนี้ ได้กินน้องงัวของแซ่บอยู่นำผู้มักเด้อครับเด้อ ผู้ใดบ่กินเนื้อบ่กินอันนี้ก็ขอโทษขออภัยนำ เอามื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ